สวัสดีค่ะ Welcome to กาตูมิ Channel วันนี้มานำเสนอเมนูน้ำพริกปลากระป๋อง วัตถุดิบที่เราจะทำในวันนี้ก็จะมีพริกขี้หนู กระเทียม มะเขือเทศต้มสุก ต้นหอมผักชี ผักอีหลึง ปลากระป๋อง เกลือ และผงชูรส พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นำมาตำ การ์ตูนจะใช้เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 ช้อนชา จากนั้นใส่พริกขี้หนูลงไป ใส่กระเทียมลงไป และตำด้วยผักอีหลึง จากนั้นเราจะเริ่มตำกันเลยนะคะ จะตำจนละเอียดเลยนะ ตำไปเรื่อยๆ จนละเอียด ตำจนพอละเอียดแล้ว การ์ตูนจะนำมะเขือเทศต้มสุกลงไปตำ การ์ตูนจะตำให้ละเอียดและให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ พริกที่เราตำก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ การ์ตูนใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นตั้งกระทะและเทน้ำมันลงไป พอน้ำมันเดือดก็นำพริกที่ตำไว้นำมาผัดเลย จากนั้นเทปลากระป๋องที่เตรียมไว้นำมาผัด และคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน การ์ตูนใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นก็ต่อด้วยใบต้นหอมผักชี และคนให้เข้ากัน เพียงแค่นี้ก็เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็มาจัดจานพร้อมรับประทานค่ะ เมนูน้ำพริกปลากระป๋องสูตรเด็ด ทำง่ายอร่อยด้วย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย